ครับผู้ชมทางบ้านครับ ตอนนี้เรากลับมาสู่ช่วงของ Smart Make Over เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับพี่หมอมาศวันนี้อย่างที่เราเกริ่นไปนะครับในช่วงแรกบอกว่าวันนี้เราจะมีนวัตกรรมหนึ่งที่เป็นอะไรใหม่
ใช่
ๆ มาก ใครหลายคนเคยคิดว่านะครับนอกเหนือจากฟิลเลอร์ที่เราเติมเต็มอยู่ มันน่าจะมีเรื่องราวของการชดเชยตัวนั้น โดยใช้การ rejuvenate ที่ธรรมชาติที่สุดนะครับ
ใช่นะซึ่ง การใช้ฟิลเลอร์เนี่ยคือสารเพิ่มปริมาณเนี่ยที่ปลอดภัยทางการแพทย์ยอมรับก็คือการใช้สาร hyaluronic acid ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่อยู่ในผิวของเราแหละแต่ว่านักวิทยาศาสตร์เอามาคิดค้นค้นคว้าสังเคราะห์ขึ้นมาได้เองนะแล้วมันก็อยู่ในร่างกายของเราก็จะสูญสลายไปตามธรรมชาติแล้วไม่เกิดการตกค้างและไม่เกิดภยันตรายในระยะยาวแล้วก็มีการใช้มาต่อเนื่องยาวนานไม่ว่าจะมาเติมใต้ตาเติมร่องแก้มเติมจมูกเติมคางเติมขมับเติมแก้มตอบแก้มบุ๋มเติมหน้าผากเติมหน้าอกโอดมีเยอะแยะหลากหลาย
เยอะเหลือเกินนะ
นะซึ่งก็มีการหาฟิลเลอร์ที่มาจากธรรมชาติของตัวเราในสมัยก่อนมีการเอามาจากไขมันนะแล้วเดี๋ยวนี้เอาไขมันมาปั่นเป็นสเต็มเซลล์แล้วก็เอาผสมเข้าไปแล้วก็เอาไปชดเชยก็มีมาแล้วนะแต่อันนั้นก็จะยุ่งยากคือต้องมีการดงดูดอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้มีวิธีการอันหนึ่งคือเอาเลือดของตัวเองนะครับนะใช้น้ำเลือดมาเอาเลือดมาปั่นแล้วใช้น้ำเลือดของตัวเองเนี่ยมาสร้างเป็นสารที่ช่วยเหมือนฟิลเลอร์ระดับหนึ่งแต่จุดประสงค์เนี่ยไม่สามารถเป็นฟิลเลอร์ได้
อืม
100% เพราะว่าสารธรรมชาติพวกนี้มักจะอยู่ไม่นานนะครับมันก็จะมาสัก 2-3 เดือนมันเริ่มทรุดตัวลงแต่จุดประสงค์หลักคือเอามาใช้ในการกระตุ้นให้ผิวดูเด็กและอ่อนเยาว์เราเรียกว่า rejuvenation gel ขั้นตอนเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะ
ครับ
ขั้นตอนนี้ง่ายมากแล้วก็ปลอดภัยมากเลยก็คือ
Easy เลยอะ
ดูดเลือดเจ้าตัวมานะพอดูดเลือดมาเสร็จปุ๊บจะใช้เลือดเยอะหน่อยนะประมาณสัก
ครับ ประมาณ
15-20 ซีซี
โอ้ยก็ไม่เยอะนะ
แล้วก็เอามาใส่หลอดแล้วเอาไปปั่น
ครับ
นะซึ่งหลอดที่ปั่นอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเอามาใช้ในเตรียมเกล็ดเลือดน้ำเลือดที่มีเกล็ดเลือดเข้มข้นที่เราเรียกว่า PRP นั่นแหละนะครับนะก็เป็นหลักการเดียวกันนะเอาไปปั่นเสร็จปุ๊บเราจะได้
ครับ
ส่วนของเลือดนะที่เม็ดเลือดที่เข้มข้นแล้วก็ส่วนของน้ำเลือดง่ายๆตรงช่วงรอยต่อระหว่างเลือดกับน้ำเลือดเนี่ยก็จะมีเกล็ดเลือดอยู่ข้างใต้นะ
ครับ
เราจะเอาน้ำเลือดตรงส่วนที่อยู่เหนือเกล็ดเลือดซึ่งเป็นส่วนที่มีความเข้มข้นของเกล็ดเลือดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้ประมาณสัก
อืม
3-6 ซีซีนะหลังจากนั้นแล้วนี่นะครับเราจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับไปเข้าเครื่องที่เตรียมให้มันเป็น rejuvenation gel คือถ้ามันเป็นน้ำเลือดฉีดเข้าไปมันก็ทรุดละเพราะมันเป็นน้ำเลือดนะแป๊บเดียวแต่จะต้องทำให้โปรตีนในเลือดเนี่ยมันเกิดการ coagulation นะครับนะซึ่งเขาจะมีเครื่องมือในการเตรียมเราไปดูกันว่าพอเอาน้ำเลือดที่ได้จากการปั่นตรงนี้มาแล้วนี่นะครับนะไปใส่ในเครื่อง
อืม
coagulation แล้วเนี่ยมันได้ออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรไปติดตามชมในคลิปได้เลยครับ
เริ่มใหม่ไม่ให้หมอตอบ
นี่พี่เอาออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
พอออกมาปุ๊บแล้วนี่ก็คือเป็นฟิลเลอร์เลยเหรอ
ใช่
โอ้
เราก็จะทำการนี้ได้เลย แต่กำลังคิดว่าจะผสมกับ PRP นิดนึง
โอ้โหนี่ support เยอะเลยแม่ไม่น่าเด้งเป็นแบบว่า
อื ม อืม
อายุ35หรือ PRP คือ หลอดนี้นะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ใช่
แล้วส่วนอันนี้ก็คือเป็นฟิลเลอร์ของตัวเอง
ตัวฟิลเลอร์ที่เรา
เครื่องนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะพี่
อืม
เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรวะ Rejuvenation Gel
อ๋อ เป็นเจลเป็นฟิลเลอร์ที่มาจากตัวเราเอง
ใช่
นวัตกรรมการเรียกว่ามันก้าวล้ำเนาะเทคโนโลยีมันก้าวล้ำแล้ว
ใช่ เฮ้ยเอายาชา เธอเอานี้ทิ้งแล้วก็ดูยาชามา1 ซีซีเดี๋ยวผสมยาชาให้หน่อย
สุดยอด
อ๋อ ดูเนื้อครีมดูดีนะ
ไหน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 ที่บอกอันเนี้ยเหรอ
เนี่ยใช่นะ
อันนี้ก็คือพี่หมอก็ใส่เข็ม cannula เลย
ใช่
แล้วก็คือใช้ inject เข้าไปเลย
ใช่
อ๋อโอเค
inject เลยใช่ไหม
ใช่งั้นเดี๋ยว
เอาละ
มารอดูขั้นตอนแล้วนะโอเค
เอา พอออกมาปุ๊บมันมีลักษณะเหมือนตัวมันเป็นเหมือนจะพูดว่าขี้ผึ้งก็ไม่ใช่นะจะว่าเป็นไขมันก็ไม่เชิงนะแต่มันเป็นโปรตีนนะครับตัวมันเป็นโปรตีนซึ่งเขาจะเอาไอ้ตรงนี้แหละเข้าไปใส่ทดแทนฟิลเลอร์ซึ่งส่วนใหญ่มันจะใส่ตามร่องใต้ตาร่องแก้มร่องมุมปากวันนี้เนี่ยครับเราก็มีหนูทดลองไม่ใช่ใครที่ไหนนะคุณแม่ของน้องเป้นี่เอง
ครับ จ้า
นะครับนะ
อืม
มาลองทำให้ดูโอ้โหเรียกว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าผลลัพธ์หลังจากทำก่อนและหลังเนี่ยแตกต่างดูดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเช่นเดียวกันครับไปรับชมกันเลยครับ
ไปชม แล้วก็เมื่อกี้ก็มีการขั้นตอนการแปะยาชาไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยส่วนของแม่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการใช้
ใช่
cannula ในการช่วย
อืม
cannula คืออะไรนะต้อง
Cannula คือเข็มทู่ค่ะ เวลาที่เราใช้เข็มแหลมเนี่ยบางทีมันจะมีโอกาสในการที่มันจะไปจิ้มโดนเส้นเลือด
อืม อืม
เพราะนั้นพอใช้เข็มทู่เนี่ยมันก็จะเหมือนกับสลิปผ่านไปเลยเส้นเลือดก็จะไม่เป็นไร เพราะนั้นก็จะไม่เกิดรอยเขียว
แคนดูล่านี่ไม่น่าจะเจ็บนะใช่ไหมพี่หมอมาศ
รู้สึกนิดนิดบ้าง
รู้สึกนิดๆถ้าต้องไม่ค่อยเนาะ
ก็ไม่ค่อยมาก
คือตอนนี้กำลังจะปล่อยฟิลเลอร์โปรตีน
อืม
จากตัวเราเอง เข้าไปเติมเต็มในสัดส่วนของตรงที่มีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นร่องใต้ตา ร่องแก้มหรือขมับใช่ไหมครับเวลาที่เขาใช้กัน
ใช่
อันนี้กำลังทำอยู่อีกข้างซ้ายอีกข้างหนึ่ง
ใช่
นะครับ อันนี้ก็คือพอใส่เติมแล้วพี่หมอก็จะต้องแต่งทรงใช่ไหม
อืม
แต่ง เกียร์ตอนนี้ก็มาเติมที่ร่องแก้มอีก
อืม
อันนี้ก็มาเติมฟิลเลอร์ร่องแก้มอีกข้างหนึ่ง ก็ฟูขึ้นเลยเนาะ
อืม
นี่ก็ยังเหลือมาแต่งเพิ่มอีกข้างหนึ่งข้างซ้าย
อืม
นี่เติมตรง
ขมับบุก
แก้มตอบ
ไปเยอะเลยอ่ะ
ฟิลเลอร์โปรตีนอันนี้มันจะอยู่ประมาณ
ปิดอ่ะ
กี่เดือนน่ะพี่หมอมาศ
นะ
ฟิลเลอร์โปรตีนนี่จะอยู่ประมาณกี่เดือนน่ะ
อะไรนะ
จะอยู่ประมาณกี่เดือน
3 เดือน
3 เดือน
ไม่เขาเรียก rejuvenate คือให้มันกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อ
Rejuvenate
ตัวเอง
เรียกว่าเติมตามแนวเนาะ
ใช่ตรงไหนเติมตรงนั้น
เหลือมาทั้งกี่หลอดนะ6 หลอดใช่ไหม
เกือบ7เลยอ่ะ
เติมไปตามแนว เติมตามแนวขมับ
ตามแนว
เนี่ยตอนนี้กำลังเติมอยู่ที่ขมับนะครับผู้ชมทางบ้าน เราแต่งร่องแก้มอีก
เก็บมาตรง
คืออย่างที่เห็นนะครับว่า ดูโอเคดู
ตัวหอมตรงไหนบ้างเป้
แม่ลองยู่หัวคิ้วสิแม่ จะดูว่าริ้วรอยตรงไหนมั้ง รอยย่นจมูกนิดหน่อยกับหางตา
หางตากับหัวคิ้ว
มีตาข้างซ้ายตกนิดนึง นะครับโอเค งั้นก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Rejuvenate ใช่ไหมพี่หมอ
0.4 2 ใช่
การ Reju โดยการที่ใช้
4 2
เลือดของตัวเองจะไม่ต้อง มาทำเป็นฟิลเลอร์นะครับหรือโปรตีนง่ายๆดีกว่า นะครับ ฟิลเลอร์โปรตีน เรื่องอะไรจะยอมให้แก่ปล่อยไปตามกาลเวลารามายื้อยุฉุดกระชากกันดีกว่าเนาะพี่หมอมาศเนาะ
ใช่
โอเค
นะก็ตรงใจเห็นแล้วนะครับว่าหลักการเหมือนทำฟิลเลอร์ทุกประการเด๊ะๆเลยนะครับนะ
อืม
เพียงแต่ว่าตอนที่เราทำเนี่ยจะเห็นได้ว่าหลังจากทำเสร็จมันจะดูบวมมาหน่อยนึงเพราะว่า
อืม
เราจะต้อง over correction ให้มันดูเยอะขึ้นไปไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทรุดตัวลงนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นโปรตีนของร่างกายเราเองดังนั้นจะย่อยสลายได้เร็วและง่ายกว่าตัวฟิลเลอร์หลายเท่านะครับแต่ว่าโดย
ครับ
concept เราต้องการไป rejuvenate ให้ร่างกายมันเกิดการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อด้วยตัวเองหลังทำใหม่ๆเนี่ยช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรกจะเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลดูสดใสอย่างบอกไม่ถูกนะแต่ว่ามันจะทรุดตัวค่อนข้างเร็วนะครับ 2-3 เดือนมันก็จะเริ่มทรุดกลับไปที่เดิมละเขาแนะนำว่าสามารถที่จะทำซ้ำได้ปีหนึ่งเนี่ยประมาณสัก 3-4 ครั้งเราเรียกว่าเป็นกระบวนการ
ครับ
rejuvenation gels นะเพื่อให้ย้อนวัยนะด้วยร่างกายของตัวเองซึ่งรับรองว่าอันเนี้ย ไม่มีสารตกค้างใดๆเพราะว่าเป็น วัสดุหรือผลิตภัณฑ์จากร่างกายของเราเองครับ
ครับเวลาหมดลงแล้วนะครับสามารถติดตามนะครับรายการได้ใหม่นะครับกับวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับเราสามารถกลับไปดูย้อนหลังใน YouTube นะครับไป search หาคำว่าเป้พีระยุทธหรือพี่หมอมาศไม้ประเสริฐนะครับจะพบเรื่องราวนวัตกรรมการย้อนวัยทุกๆเรื่องราวนะครับเรื่องราว Anti Aging ย้อนหลังนะครับไป search ดูได้เหมือนกันนะครับสามารถนะครับเข้าไปนะครับหาที่อยู่นะครับของ Smart Clinic ได้ไม่ยากนะครับที่ www นะครับ smartclinic.com นะครับแล้วต้องขอขอบคุณมากกับสถานีนะครับแล้วก็สถานที่ที่สวยหรูอลังการอย่างนี้ The Royal Residence อัครสถานที่บ่งบอกความ เป็นตัวคุณนะครับ แล้วใครนะครับที่อยากให้เราดูแลนะครับรูปร่างนะครับตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้านะครับ สามารถถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างเหมือนแบบประชาชนนะครับ ส่งมาในโปรแกรมไลน์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเราจะได้ดีไซน์รูปหน้าของคุณนะครับ ให้เหมาะเจาะและเตรียมงบประมาณ budget ได้อย่างดูดีนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้พี่หมอมาศเวลาหมดลงแล้วนะครับสามารถติดตามได้กันนะครับกับวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ
ใช่
วันนี้เราทั้งสองพี่หมอมาศไม้ประเสริฐและเป้พิยุทธมั่งคั่งขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ